สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลบโดยการเอาออกด้วยกันค่ะ เด็กๆก็คงจะต้องเคยแบ่งของให้กับเพื่อนๆใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาหาว่าของที่เหลือหลังจากที่เราแบ่งไปอ่ะเหลืออยู่เท่าไหร่ เราจะทำยังไงนะ เรามาดูสถานการณ์แรกกันนะคะ ตอนนี้ครูฝ้ายมีขนมค่ะ นี่มีขนมอยู่ตั้ง กี่ชิ้นนะ5ชิ้น ครูฝ้ายอยากจะแบ่งขนม5ชิ้นของครูฝ้ายเนี่ยนะคะ ให้กับเด็กๆ2ชิ้นค่ะ เด็กๆทางบ้านรู้ไหมคะว่าหลังจากที่ครูฝ้ายแบ่งขนมไปแล้วจะเหลือขนมอีกกี่ชิ้นคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะหาคำตอบได้ยังไง มานับกันนะว่าเรามีขนมกี่ชิ้นนะคะ ช่วยครูฝ้ายนับหน่อยนะ 1 2 3 4 5 เอาล่ะเรามีขนม5ชิ้นจะแบ่งให้กับขุนกับต้นกล้า2ชิ้นนะคะ นี่ของขุนนะของต้นกล้านะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ครูฝ้ายเหลือขนมทั้งหมดกี่ชิ้นนะวางสวยๆก่อน เด็กๆช่วยครูฝ้ายนับนะคะ 1 2 3โหครูฝ้ายเหลือขนมทั้งหมด3ชิ้นนี่เองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะ หลังจากที่ครูฝ้ายแบ่งขนมไปแล้ว ก็จะเหลือขนมน้อยลงสถานการณ์อย่างนี้นะคะ เป็นสถานการณ์การลบค่ะ เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า 5 ลบด้วย 2 เท่ากับ 3 นะคะ 5 เป็นตัวตั้งค่ะ ส่วนเครื่องหมายนี้นะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมายลบค่ะ 2 เป็นตัวลบนะคะ สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับค่ะ แล้วก็ 3 ก็คือผลลบนั่นเองนะคะ เด็กๆกลับไปดูที่สถานการณ์เมื่อกี้นี้นะคะ เรามีขนมครูฝ้ายมีขนมทั้งหมด5ชิ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นของทั้งหมดก็คือตัวตั้งนั่นเอง จากนั้นครูฝ้ายก็เอาออกไปแบ่งให้กับขุนกับต้นกล้า2ชิ้น ก็จะเป็นตัวลบนะคะ ส่วนหลังจากที่เราแบ่งไปแล้วนะคะ เอาออกไปแล้ว ส่วนที่เหลืออีก3ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นผลลบค่ะ เด็กๆก็รู้นะคะว่าเราต้องเริ่มจากตัวตั้งก็คือจำนวนทั้งหมดก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ลบด้วยส่วนที่เราเอาออกไป ผลลบคือจำนวนที่เหลือนั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูสถานการณ์ต่อไปกันนะคะ ครูฝ้ายจะมีของมาให้ดูด้วย ครูฝ้ายมีไข่ทั้งหมดกี่ฟองนะ ครูฝ้ายมีไข่ทั้งหมด10ฟองนะคะ จะทำไข่เจียวทั้งหมด4ฟองนะคะ เพื่อแบ่งให้เด็กๆนะคะ เด็กๆคิดว่าหลังจากที่ครูฝ้ายนะคะ เอาไข่แบ่งไปทำไข่เจียวแล้ว ครูฝ้ายจะเหลือไข่ทั้งหมดกี่ฟองคะ มาช่วยกันหาคำตอบนะคะ 10 ฟองนะแบ่งไปเอาออก1 2 3 4ครบหรือยัง1 2 3 4ครบแล้วดังนั้นเด็กๆรู้หรือยังคะว่าหลังจากที่ครูฝ้ายแบ่งไข่ไปแล้ว4 ฟองเพื่อทำไข่เจียวครูฝ้ายจะเหลือไข่ทั้งหมดกี่ฟองคะ ช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5 6เหลือ6 ฟองค่ะ เราก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงเอ่ยไปดูกัน นี่ค่ะ10ลบด้วย4เท่ากับ6ค่ะ10ก็คือตัวตั้งนะคะ4คือตัวลบค่ะ และ6ไข่ที่เหลือของเราก็คือผลลบนั่นเอง เด็กๆ เข้าใจวิธีการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบแล้วใช่ไหมคะจำนวนไข่ทั้งหมดตอนแรก10จะเป็นตัวตั้งนะคะจำนวนที่เราเอาออกไป4ฟองนะคะจะเป็นตัวลบค่ะส่วนจำนวนที่เหลือ6ฟองก็จะเป็นผลลบของเราค่ะ ทีนี้นะคะเรามาลองช่วยครูฝ้ายหาคำตอบข้อต่อไปกันค่ะ เด็กๆเห็นไอศครีมไหมคะน่าทานมากเลย เรามีไอศครีมทั้งหมดกี่อันคะช่วยครูฝ้ายนับนะ1 2 3 4 5 6กี่อันนะ6อันครูฝ้ายจะต้องเอาออกไปแบ่งให้เด็กๆ1อัน ใช่ไหมคะดังนั้นครูฝ้ายเหลือไอศครีมทั้งหมดกี่อันคะช่วยกันนับนะคะ1 2 3 4 5ดังนั้น6เอาออก1เหลือ5นั่นเอง ใครคิดตามครูฝ้ายทันบ้างเก่งมาก เอาละค่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ อ๋อ ลืมไปข้อนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง นี่ อย่างนี้เอง6ลบด้วย1เท่ากับ5นั่นเอง ข้อต่อไปนะคะทุกคนพร้อมหรือยัง เอาละค่ะ ว้าวมีแก้วน้ำทั้งหมดกี่ใบเนี่ยช่วยครูฝ้ายนับหน่อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ใบ เอาละ9ใบถูกต้องทีนี้เราจะเอาออกทั้งหมด กี่ใบคะเห็นไหม ช่วยกันนับนะ1 2 3เอาออก3ใบเด็กๆช่วยครูฝ้ายตอบซิว่าเราจะเหลือแก้วน้ำกี่ใบ นับกันเร็วนับเร็วๆนับในใจ 1 2 3 4 5 6 เหลือ 6 ใบนั่นเอง แล้วอย่างนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ยังไงเอ่ย9 ลบด้วย 3 เท่ากับ 6 นั่นเอง เด็กๆคิดได้เหมือนครูฝ้ายไหมคะ เอาละนะ เราจะไปข้อต่อไปกัน ข้อนี้ เอาล่ะ มีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 5 ตัว เอาออกไป เอ๊ะ เอาออกไปกี่ตัวเนี่ย ไม่ได้เอาออกไปเลยสักตัว ก็คือเอาออกไป0นั่นเอง ดังนั้นก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าเดิมใช่ไหม ไม่มีการเอาออกไป ก็เหลือตุ๊กตาทั้งหมด 5 ตัวนั่นเอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไงเอ่ย ติ๊กตอก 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 ก็คือ 5 ทั้งหมดเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ ลบด้วย 0 เท่ากับ 5 เหมือนเดิมนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราลบออกด้วย0นะคะ เอาออกด้วย0เนี่ยนะคะ ดังนั้นคำตอบของมันหรือผลลบก็คือเท่ากับตัวตั้งเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ไปดูข้อต่อไปดีกว่า นี่ ข้อนี้เด็กๆลองทำดูนะคะครูฝ้ายจะให้เด็กๆลองคิดก่อนนะ ว่าข้อนี้เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ยังไง ติ๊กตอก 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 เอาละค่ะ เฉลย นี่ เพราะเรามี4ลบด้วย 3 เท่ากับ 1 เพราะเรามีลูกอมทั้งหมด 4 เม็ดใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาออกไป 3 เม็ด ดังนั้น เราก็จะเหลือลูกอม 1 เม็ด หรือว่า 4 ลบด้วย 3 เท่ากับ 1 นั่นเอง ข้อต่อไปพร้อมหรือยัง ไปดูข้อต่อไปกัน เอาล่ะ โห ข้อนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ยังไง เด็กๆนับสิคะ มีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลกันเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 7 ผล เอาออกไป 1 2 3 4 5 ดังนั้นเขียนเป็นอะไร เหมือนครูฝ้ายไหมนะ 7 ทั้งหมดคือตัวตั้ง ลบด้วย 5 เท่ากับจำนวนที่เหลือก็คือ 2 7 ลบด้วย 5 เท่ากับ 2 นั่นเอง ต่อไปนะคะ โหข้อนี้มีมังคุดทั้งหมด 4 ผล เอาออกไปเท่าไหร่เนี่ย เอาออกไป 4 ผลเลย เหลือเท่าไหร่นะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ยังไงเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลยแล้วนะ 4คือจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะ ลบด้วย4คือจำนวนที่เอาออกไปผลลัพธ์ก็คือ0หรือว่าไม่เหลือเลยนั่นเองดังนั้น4ลบด้วย4เท่ากับ0ใครถูกบ้างเก่งมาก ข้อต่อไปค่ะข้อสุดท้ายแล้ว ช่วยครูฝ้ายคิดหน่อยนะคะเด็กๆมีข้าวโพด3ฝัก เอาออกไปเท่าไหร่คะเนี่ยอีกแล้วไม่ได้เอาออกไปเลยก็คือเอาออกไป0นั่นเอง เขียนเป็นตัวสัญลักษณ์การลบได้ว่า3ลบด้วย0เท่ากับ3นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆก็คงจะเข้าใจกันไปบ้างแล้วเนาะที่เราไปสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันค่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง นะคะ ครูฝ้ายคิดว่าเด็กๆก็คงได้รับความรู้เกี่ยวกับการลบโดยการเอาออกกันไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อเรารู้จำนวนสิ่งของทั้งหมดนะอย่างรูปนี้เรารู้ว่าเรามีแอปเปิลทั้งหมด7ผลใช่ไหม แล้วเราก็รู้ว่ามีการเอาออกไปส่วนหนึ่งอย่างข้อนี้เอาออกไป5ผลนะคะ เราก็สามารถหาส่วนที่เหลือได้โดยการลบจำนวนทั้งหมดของเราคือ7ก็คือเป็นตัวตั้ง ลบด้วย ตัวลบของเราก็คือ5แล้วก็เท่ากับผลลบของเราก็คือ2นั่นเองค่ะ นี่นะตัวตั้งตัวลบแล้วก็ ผลลบนั่นเอง เอาละค่ะ เด็กๆก็คงได้รับความรู้เรื่องการลบและการเอาออกกันไปแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนทำไปฝึกหัดให้คล่องเลยนะคะว่าการลบและการเอาออกทำยังไงบ้างแล้วก็มาเจอกับครูฝ้ายในคลิปวิดีโอต่อไป ตอนต่อไปในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ